อ่า สวัสดีครับไปไหนครับนี่
ครับโอ้สวัสดีครับผม
อืม
วันนี้
จะไปไหน
ได้ยินเสียงฟ้าครึ้มครับ
อืม
ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ครับเป็นห่วงช้างมากเลย
อ่า
เดี๋ยวเอาสิริมงคลเข้าหลักครับผมเข้าไปในโรง
อ๋อ เข้าไปในโรงไว้
ของไพรงามครับ
ไพไพรงาม
ครับเพราะว่ากลัวฝนตกมาเนาะ
อืม เออ
คือตอนนี้เขา ป่วยครับมีอาการจะถ่ายท้องนะครับผม
จะถ่ายท้องครับนี่
ป่วยทั้งช้างทั้งควานครับควานก็ไม่สบายครับนอนพักที่บ้านไปฉีดยาสองเข็มเนาะ
ครับ ครับ
อ่าพอไม่จะเอาสิริมงคลไป
อ่า
ไปผูกครับเอ้า
ตามไปดู มะ
เอา
มะใหม่ครับมะใหม่
มาดูก่อนครับมาดูขี้ช้างก่อนเป็นยังไง
เออ
นี่
ไหน
ก็เจาะกินเปลือกไม้จน
โอ้ นู่นนู่นนู่น
เริ่มมีอาการจะถ่ายท้องครับ
เออนั่นแน่นอนละ
ครับ
ขับท้ายแน่นอนนะครับเออ
เดี๋ยวพาไปเลยเนาะ
อ่ะ ไปไม่ได้ ไปวันไหนวันไหนวันที่
นะครับ
จะไปแห่วันไหนนี่
โอ้จะไปงานที่สิบห้าครับไม่รู้
โอ้
ว่าจะไปได้หรือเปล่า
เหลืออีกสองวันอีกอ่ะ
มา
ไป
เอาลูกมา
ไป ตามไป เดิน นี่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 ขนาด ยังไม่เป็นวันแรกนะครับนี่ ถ้าสองวันอีก ขาต้องแข็งกว่านี้ครับ
ใช่ครับ
อืม อ่าฮะ นี่เป็นวันเดียว
เอา เอา
ครับนี่
น้ำมาลูก
น้ำก่อนไป
เออ นะ จาก
ช้างสายทองนะครับ นี่มงคลครับ กินหญ้าไม่กินครับกินต้นไม้อย่างเดียวครับ
พัก น้ำก็ไม่กินเลยนี่
มะมะต้องไปหาตัดต้นไม้ให้กิน
พัก
อ่า อ่า
พักเร็ว กินต้นไม้ต้นมะม่วงเขาอีก
อ่า เออ เออ อ๋อ กินต้นไหน มละไอ้มลังเปลี่ยนละกี่
รักดีดิ
จะหักแกละฮะ
รักมาจากกัน
<laughs> เออ
เอ๊ะแต่มือหนาเข้าใจหรอ
เออเริ่มเริ่มเคยเตอร์เลยเนาะ สัตว์จนไหม อ่ะ
ไอ้รอ
ไอ้ตระ
เออ
อืม เออ เออ นี่ครับนี่ คุณพ่อมาให้กำลังใจครับนะพ่อไม่ให้กำลังใจครับ พายสิริมงคลครับ
กำลังรับงานให้เหเองนี่มาป่วยก่อนนี่
อ่า อ๋อ
ควานก็ป่วยช้างก็ป่วย
<laughs> เป็นพร้อมกันเลยป่ะ
เป็นพร้อมกันเลยโอ้หายไวๆครับ
อันนี้ก็หายแล้วสองสามวันก็หายแล้ว
เออ สู้ๆสู้
สู้เอาสู้เอา อืม ตรงนี้ก็ถ่ายออกน้ำแล้วครับ ถ่ายเป็นน้ำ ไม่กินหญ้าสักวันหนึ่งสองวันก็ถ่ายออกน้ำแล้ว น้ำอย่างเดียว อ่า
แต่กินไม้แล้วมันไม่พลาดนะช้างนี่
เออไม่พลาดหรอกถ้ากินไม้นะ ไม่พลาดแน่นอนเลย
เอา
หน้า
สูงเนาะ
ฮะ
สูง
หน้าฝนนี่ครับต้องไปอยู่ร่มครับ ไม่ให้เปียกน้ำเปียกอะไรครับ ทางถ่ายท้องครับเขาไม่ให้เปียกน้ำครับ ถ้าเปียกน้ำแล้วท้อง จะอืดขึ้นเลยนะครับ แม่แม่ครับ เฮ้อ อะไรนั่น กระโด กระโดออกแล้วนั่นจะแข็งไหมกระโดนี่
โอ้
ฮะแก
ไม่แข็งหรอก
กระโดเขาจะแข็งไหม
ไม่ไม่
ถ้าถ้าถ้าท้องเสียนี่กระโดไม่แข็งหรอกเนาะ
ไม่แข็ง
อ๋อนั่น แล้วเลยนั่น <laughs>
จะแข็งยังไงป่วยเนาะ
เออ
ปาลูกมา
ไปไปไป
มาสุดล้อ
ไป
ของยี่เหรอมา
ละห้างกล้อง
เออ
เนี่ยกล้องเออ อ่ะ เข้าไป กระโดเขาไม่แข็งเลยกระโดเขา ไม่สบายดีเนาะล่ะ บางคนไม่สบายดี จะกระโดดแข็งยังไง อืม อืม ไป เลย
ต้มซ้ำได้ไงหนู
ฮะ
ต้มซ้ำมา
เออ
มา
ฮะ
โอ้ถ่ายด้านหน้าถ่ายด้านหน้าโอ้
อืม เออดำ ดำ ออกออกลบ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  ลบช้างน้อยดำ ลบช้างน้อย ช้างตัวใหญ่มาแล้ว สิริมงคลนะครับพลายสิริมงคล ผมไม้ออกเอาออกมาจากนู้น ลักนะครับ เจ้าของควานเขาไม่อยู่ครับ ควานก็ไม่สบาย แล้วสิริมงคลก็ไม่สบายอีกอ๋อต้องพักผ่อนแล้ว วันนี้ พรุ่งนี้ สองสามวันละมั้งครับ จะหายดีครับ ควานก็จะไปหาตัดต้นไม้มาให้เขากินครับ อืม อยู่ก็กิน อ่าอ่า นี่ครับ อืม มันต้องใส่ปลอกขาหรอกเพชร
ไม่ใช่หรอกเอ้า
อืม อ่ะ เออ นะครับ สูงมากเลยครับนี่ ปลายสีมงคลนี่ครับ สามเมตรว่างครับนี่ ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณสามเมตร บัดนี้ก็ หันหน้าใส่กับพ่อใหญ่แล้วมัน
วินหันหน้าไปนู่น
หันหน้ามานี่ละ
วิน วิน เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนไหม
ฮะ เออเอาอะไรมากวาดออกก่อน
อ่ะโอเค
อ่าโอเคครับ
เนาะ อ่าอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว
อ่า
อยู่ในร่มแล้ว ขอบคุณกำลังใจนะครับ
อ่า
อ่ะขอบคุณครับแม่แม่ก็เลิกบนสูง
ขอบคุณเลยแม่เร็วนะ
ครับสวยๆ
คุณแม่เร็วบนรุง
ครับรูปรอด้วย
มาดีเร็ว
ครับไปดิด้วย
เร็ว หายเร็วๆนะครับแม่แม่บอกครับ
นี่ก็กดไลค์กดแชร์เนาะ
หายเร็วๆอ่ะ
กด subscribe ครับผม
อ่ะ
ในช่อง Family ศรีทับไทยครับสวัสดีครับ
ก็